สวัสดีค่ะ สำหรับท่านที่สั่งกิ่งพันธุ์ไว้นะคะ อันนี้เอจะ ทำคลิปสอนวิธีปลูกด้วยนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยขอมาบอกว่าให้สอนปลูกด้วย อันดับแรกนะคะ ระหว่างที่รอกิ่งพันธุ์ของเรา รอให้เขามีรากพร้อมปลูกนะคะ เราก็จะมา เตรียมหลุมไว้กันค่ะ วิธีการเตรียมหลุมเนี่ยก็คือเราต้องขุดหลุมกว้างนะคะ ประมาณกว้างคูณยาวประมาณ50คูณ50เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ลึกลงไปก็ประมาณ 30-50เซนติเมตรเหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าดินแต่ละที่เนี่ยเป็นดินแบบไหนด้วยนะคะ มะนาวเขาจะชอบดินร่วนปนทรายค่ะ ถ้าหากว่าดินของเราแน่นมากเนี่ย เป็นดินค่อนข้างเหนียวเนี่ย ก็ให้ขุดลึกหน่อยเพื่อจะใส่วัสดุปลูกลงไป ช่วยให้ดินร่วนมากขึ้นนะคะ บางที่นะคะ บางไร่ที่เขาปลูกเยอะๆเนี่ยเขาก็จะใช้แมคโครเล็กมาช่วย ขุด ไม่ต้องมาขุดเองนะคะ สำหรับท่านที่ปลูกลงกระถางก็ขอกระถางกว้างๆนะคะ เราก็ได้หลุมตามไซส์ที่เราต้องการแล้วนะคะ หลังจากนั้นวัสดุปลูก ของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็น ใบจามจุรีค่ะ หรือว่าใบก้ามปูนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่า บ้านใครหาไม่ได้นะคะ สามารถใช้เศษหญ้าเศษใบไม้อื่นๆแทนได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็น ใบจามจุรีหรือใบกระถินอะไรเงี้ย พืชตระกูลถั่วก็จะดีมากเลยค่ะ ใส่ลงไปเยอะๆเลยค่ะ ใครมีมูลสัตว์ก็สามารถใส่ได้นะคะ แต่ไม่ต้องเยอะนะคะ เพื่อให้จุลินทรีย์เนี่ยเขาช่วยย่อย นี่ก้ามปูหรือใบจามจุรีนะคะ ก็มีเศษหญ้า สามารถเตรียมหลุมไว้ได้เลย จะช่วยให้ดินร่วนซุยนะคะ ใส่ให้เต็มหลุมได้เลย แล้วเราก็จะ รดน้ำให้พอชุ่มค่ะ คือในระหว่างกระบวนการย่อยสลายซากพืชเนี่ยที่เราจะเอามาใช้เป็นวัสดุปลูกเนี่ยมันจะเกิดความร้อนค่ะ ทีนี้เนี่ยถ้าเราไม่เตรียมไว้ก่อนเนี่ยแล้วเอามาใส่ตอนที่เอาต้นลงปลูกเลยเนี่ยความร้อนก็อาจจะทำให้ต้นมะนาวชะงักการเจริญเติบโตได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เตรียมไว้ก่อนล่วงหน้าเลยค่ะ หลังจากนั้นก็หาอะไรมาคุมไว้ไม่ให้เขาแห้งเกินไปนะคะเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนวันนี้เราใช้ใบตอง ใช้เป็นถุงพลาสติกหรืออะไรก็ได้นะคะบางคนก็ใช้ฟางคลุม นะคะแล้วเราก็เอาดินทับไว้นิดนึงไม่ให้เขา ปลิวหายไปไหน นะคะแล้วก็จะ การเตรียมวัสดุปลูกเนี่ยก็จะพอดีกับช่วงระยะเวลาที่เรารอกิ่งพันธุ์นะคะก็คือประมาณเดือนหนึ่ง การที่เราจะดูว่าเขาใช้ได้เมื่อไหร่ก็คือ ตอนเช้าเราตื่นมานะคะลองเอามือลงไปล้วงลงไปนะคะเราก็จะพบว่า วัสดุปลูกที่เราเตรียมไว้เนี่ยไม่ร้อนก็ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ